คือตั้งแต่ปากกัดตีนถีบอะผมก็หลังจากนั้นก็เปิดกล้องมาใหม่เรื่องใหม่มาเรื่อยๆ แล้วก็แบบเราไม่ได้อยู่ไม่ไม่ไม่ได้มีเวลากับน้องอะไรเงี้ยก็หาหาเวลาที่จะไปเที่ยวกัน แล้วก็แล้วก็ลงตัวที่ตรงนี้อะไรเงี้ยครับผมเราก็ต้องบริหารเวลา <laughs> ก่อนที่เขาจะบ่น <laughs> ใช่เอาใจนิดนึงใช่ครับ ก็หวานบ้าง ดื้อบ้างทริปนี้ไปกันสองคนไม่มีใครถ่ายรูปให้เลย เราก็แบบเออเราก็เราก็ถ่ายแค่แค่แบบเซลฟี่อะไรแค่นั้นเอง ไปเยี่ยมบ้านเกิดน้องด้วยอะไรเงี้ย เจอครอบครัวที่ที่เอ่อเยอรมัน ใช่ น่ารักเรารู้สึกว่าเราก็เป็น family กันแบบเต็มตัวมาก ๆ เลยก็คือเราก็ไปพูดคุยไปเจอไปกินข้าว แล้วก็ไปเยี่ยมคุณพ่อน้องอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไปดูบรรยากาศไปดูบ้านเก่าของน้องที่เขาแบบโตมาอะไรอย่างเงี้ยโอ้ย happy happy ครับผมก็ถามว่าว่าลงเครื่องแล้วแตะเท้าแตะถึงพื้นแล้วรู้สึกไงบ้างบ้านเกิดอะไรเงี้ยเขาบอกว่าบ้านเกิดของแรงนะ กระเป๋าไม่มาด้วย <laughs> ไปทำเรื่องอะไรวุ่นวายกันหมด ไม่ชอบเลย <laughs> ไม่ชอบเลยคือแบบโมโหมาก แต่ว่าก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ เราก็ได้กระเป๋า